สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาบอกว่า ไปถ่ายข้าวในนาให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าถ่ายข้าวที่ตัดเอออืมข้าวที่ตัดเดือนกันยานะ เอออันนี้ก็ก็คือไอ้ ไอ้ข้าวที่ตัดนี่ผมก็เคยไอ้อัปเดตไปเทื่อนึงแหละพี่น้องประมาณ สองสามมื้อเมื่อกี้นะ เออมื้อนี้วันนี้ก็วันที่ วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่สามมันบ่ สามพฤศจิกายน อืมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเหนียวกขหกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้าวเหนียวกขหก ไอ้ตัดวันที่สาม สามกันยายนพี่น้อง อืมข้าวเหนียวกขหก ตัดวันที่สามกันยายน วันนี้ก็วันที่สามพฤศจิกายน ครบสองเดือนเต็มแล้วนี่พี่น้อง สองเดือนเต็ม เบิ่งนี่พี่น้องฮวงข้าว ดูรวงข้าวพี่น้องดูรวงข้าวที่เราตัด เบิ่งฮวงข้าว ดูรวงข้าวเด้อพี่น้องเด้อสังเกตฮวงข้าวเด้อ อืมเห็นบ่ สังเกตเบิ่งฮวงข้าวพี่น้อง นี่ผลงานเป็นที่น่าพอใจมากเลยเด้อพี่น้อง อืม ข้าวนี่เสมอกันปึ๊ดเลยเสมอกันปึ๊ดเลยเออก็ มีล้มบ้างพี่น้องก็มีล้มบ้างเออตรงที่ไอ้ตรงที่น้ำมันเยอะนั่นแหละ ตรงไอ้ที่น้ำมันสูงนะมันก็ล้มบ้าง คืออย่างตรงกลางเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งฮวงข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ข้าวตัด ตัดใบข้าววันที่สามกันยายนนะพี่น้องนี่ อืมสามกันยายน เบิ่งพี่น้อง นี่มันมันก็มีล้มบ้างพี่น้องเพราะว่ามันอยู่กลางไฮ่นาแม่นบ่มันอยู่ตรงกลางไฮ่นานี่มัน เวลารถไถเขาไถเขาไถเปิดออกแม่นบ่ไถเปิดออกแล้วบัดนี้ ทางกลางมันไอ้ มันน้ำมันหลายพี่น้อง น้ำมันหลายมันก็เลยล้ม อืมก็มีล้มบ้างพี่น้อง แต่ <coughs> คลิปนี้สิมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งว่าไอ้ ตัดใบข้าวเดือนกันยายนเนี่ยต้นเดือนกันยายนนี่วันที่สามกันยายนนี่ มันค่าจรอจแลคือที่เขาว่าบ่เขาคือทำไมเขาห้ามกันจังเลย <coughs> ไอ้ตัดข้าวเดือนกันยายนนี่ อืมก็สำหรับผมอะพี่น้อง ผมคิดว่าตัดใบข้าวต้นเดือนกันยายนนี่ สำหรับไอ้ <coughs> คนที่บำรุงได้เนี่ยพี่น้อง สำหรับคนที่บำรุงได้เนี่ย <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้องสำหรับคนที่บำรุงได้นี่มันก็ไม่คานะพี่น้อง มันก็บ่คาจะรอจะแลได้นี่เบิ่งพี่น้องนี่ ผมว่ามันบ่คาได้นี่เบิ่งฮวงข้าวพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่ง ฮวงข้าวนี่โอ้ยนี่เบิ่งนี่ซ้ำหน้าดำเลยเด้นี่ ทียิบเลยนี่ อืม คือขอแค่เราบำรุงได้เด้อพี่น้องเด้ออืมถามว่ามันมีความเสี่ยงบ่ตัดใบข้าวเดือนกันยายน มันก็มีความเสี่ยงพี่น้อง ความเสี่ยงอันที่หนึ่งก็คือ ถ้าเราบำรุงไม่ได้ ถ้าเราบำรุงบ่ได้ มันก็ฮวงมันก็สิน้อย อืม ความเสี่ยงที่สองก็คือน้ำพี่น้อง น้ำ ตัดใบข้าวเดือนกันยายนเนี่ย พี่น้องจะต้องมั่นใจว่าน้ำพี่น้องจะต้องไม่แห้งนะ น้ำในนาเนี่ยจะต้องไม่แห้งนะ อืม เพราะว่าถ้ามันแห้งปั๊บนี่ห้วยหญ้าพี่น้อง หญ้านะมัน หญ้ามันจะขึ้น อืม แต่กับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อยู่ที่คนดูแลอีกหลายพี่น้อง อืม แต่ส่วนเรื่องปุ๋ยนี่ เดือนกันยายนนี่ ตัดปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ปุ๋ยอัดเร่งเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยบำรุงเลย คือใส่ทั้งสามตัวแหละ ทั้ง เอ็น พี เค เลย อืม ใส่ทั้ง เอ็น พี เค เลย อืม อันนี้ผมใส่ปุ๋ยรับรวงกะ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ด เจ็ดตุลาพี่น้อง อืม เจ็ดตุลา อืม ผมก็ใส่ ใส่ ใส่แต่บ่ได้ใส่หลายพี่น้อง อืม ใส่ไอ้มาเพราะว่ามันก็ระยะเวลามันกระชั้นชิดนะพี่น้อง เออ เดือนตุลาแล้วนะ มัน มันกินปุ๋ยบ่หมดดอก ผมก็เลยบ่ได้ใส่หลาย อืม ปุ๋ย ปุ๋ยรับฮวงนะ อืม แต่ไอ้ปุ๋ยไอ้ ไอ้ใส่ไอ้ช่วงที่ตัดใบข้าวนะวันที่สามกันยาเนี่ยพี่น้อง ผมใส่ทั้งสามตัวเลยเด้ เออ ใส่ทั้งสามตัวเลย อืม ทั้ง เอ็น พี เค เลย อืม เพราะว่ามัน มันคือมัน คือระยะเวลามันสั้นนะพี่น้อง ระยะเวลามันกระชั้นชิดนะ เพราะฉะนั้นนะพอมันกระชั้นชิดปั๊บเนี่ย คือเฮาก็ต้องให้ ให้ ให้ ให้ข้าวต้นข้าวเราเนี่ยต้องได้กินทั้งสามอัน อืม ก็อัด อัดปุ๋ย อืม ก็พยายามนะพี่น้อง เหมือนที่ผมบอกอะ ตัดใบข้าวเดือนกันยานี่ พยายามดูไอ้ ดูน้ำพี่น้อง ดูเบิ่งน้ำเบิ่งใน อืม อย่าให้มันแห้งพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันแห้งปั๊บนี่ มัน มันสิแบบ มันสิเจริญเติบโตไม่ทันน่ะ เออ มันไม่ทันกับช่วงเวลาน่ะเนาะ เพราะว่ามันกระชั้นชิดมากเลย เหมือนปุ๋ยรับรวงก็เหมือนกันน่ะ ใส่วันที่เจ็ดเนี่ย ใส่วันที่เจ็ดมันบ่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก ประมาณวันที่สิบห้า เอาประมาณวันที่ยี่สิบนะพี่น้อง ประมาณวันที่ยี่สิบตุลานะมันถอดฮวงไหม เออ คือมัน มันมีเวลากินปุ๋ยแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะพี่น้อง อืม เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ต้อง ต้องเน้น เน้นบำรุงตั้งแต่ที่แรกนะพี่น้อง เออ เพราะว่าปุ๋ยรับรวงนี่ ถ้าเราตัดใบไอ้ล่านี่ มัน มันคือมันจะได้ มันมีช่วงเวลาที่กินปุ๋ยน้อยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเน้นรอบแรกพี่น้อง เน้นช่วงที่เราตัดใบเนี่ยคือเน้นใส่ปุ๋ยทั้งสามตัวเลย ทั้ง เอ็น พี เค ไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสเลย เน้น เน้นทั้งสามตัวเลย เออ ให้ ให้มันกินบำรุงแต่ครั้งแรกเลย ส่วนไอ้ครั้งที่สองไอ้รับร่วงนี่ เพราะว่ามัน มันมันน้อยเนาะเวลามันกระชั้นชิดน่ะเออมันอาจจะกินปุ๋ยได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ อย่าไปหวังกับรับรวงให้มากเพราะว่ามันมันกระชั้นชิดอืมเพราะว่ามันถ้าเปรียบเปรียบเป็นคนก็คือกันแหละพี่น้อง เออมันมันจะแปดโมงแล้วน่ะเออมันบ่เราจะไปกินแบบมีเวลานั่งกินแบบชิวๆมันก็บ่ได้แม่นบ่คือเราต้องกินแบบรีบๆอืมข้าวก็คือกันน่ะเพราะว่ามันเป็นข้าวไวแสงพี่น้อง ข้าวกขหกมันมันเป็นข้าวไวแสงพี่น้อง มันถึงเวลาถึงเดือนมันปั๊บนี่ไม่ว่ามันจะต้นเล็กหรือต้นใหญ่มันมันออกฮวงเลยเด้พี่น้องคือมันมันไม่รอเด้ มันไม่รอให้ไอ้ จนมันเจริญเติบโตเต็มที่มันถึงออกเลยมันบ่รอแบบนั้นได้พี่น้องเอออันนี้มันเขาก็บอกอยู่นะเป็นข้าวไวแสงอะเนาะข้าวไวแสงข้าวนาปี อืมเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอันนี้ย้ำนะพี่น้องสำหรับคนที่จะคิดจะตัดใบข้าวต้นเดือนกันยายนนะเอออย่าให้เกินวันที่สิบห้ากันยายน เออใส่ปุ๋ยกับพยายามเน้นใส่รอบแรกพี่น้อง เน้นใส่รอบแรกเน้นบำรุงลำต้นให้มันใหญ่ไว้ก่อนพี่น้องอืมต้นมันต้นมันไม่สูงอ่ะนี่พี่น้องนี่ถ้าลงไปก็น่าจะเท่าเอวนะพี่น้องเท่าเอว อืมก็ควบคุมความสูงไม่ให้ช่วยในการ ทำให้ต้นข้าวมันไม่ล้มก็ก็ได้ก็ได้เยอะพี่น้องอืม ถ้าห้อยถ้าปกติแล้วนี่ข้าวเหนียวกขหกนี่ลำพังนี่ ต้นมันสูงอยู่แล้วมันว่ามันเสี่ยงที่จะล้มอยู่แล้วบวกกับ รวงข้าวนะมันก็ใหญ่พร้อมมันก็แห้งสีนักตืมอีกแม่นบ่แต่ถ้าเราตัดใบนี่ช่วยได้พี่น้อง ช่วยไอ้ เรื่องในเรื่องของความสูงได้นี่ รวงข้าวก็โอเคได้พี่น้องเป็นที่น่าพอใจเด้ อือฮวงใหญ่อยู่เด้นี่ เห็นบ่นี่ฮวงใหญ่อยู่ อืมแต่ แต่ก็ยังว่าเนาะ ตัดใบข้าวเดือนกันยายนเนี่ย ถ้าผู้ใดบำรุงบ่ได้ ก็ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จพี่น้อง อืม ก็ย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้องก็คลิปนี้เนี่ย ถ้าใครคิดว่า จะตัดใบข้าวในต้นเดือนกันยายนเนี่ย หนึ่งคุณต้องบำรุงให้ได้ อืมใส่ปุ๋ยให้ได้ สองนี่น้ำพี่น้องน้ำคุณต้องได้น้ำนะอย่าอย่าให้แห้ง ต้องดูดีๆคือเช็คประคบประงมเลย อืมอันที่สามบัดนี้ต้นข้าวเนี่ยคุณต้อง บำรุงให้ต้นมันใหญ่พี่น้องบำรุงให้ต้นมันใหญ่ไว้ง่ายคือให้มันมีพื้นฐานลำต้นที่ใหญ่ อืมเพราะว่า ถ้าต้นข้าวเนี่ยถ้ามันมีพื้นฐานลำต้นที่ใหญ่แล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยพี่น้อง อืม รวงข้าวมันก็ต้องใหญ่ อืมเพราะฉะนั้นนี่ ไม่ว่าแต่การทำนาไม่ว่าจะทำอะไรแหละ เราต้องเน้นพื้นฐานก่อนพี่น้องเน้นพื้นฐานอืม ดูช้างให้ดูที่หางดูนางให้ดูที่แม่ก็คือกัน อืมต้นเขา ต้นเขาใหญ่ฮวงเขาก็ใหญ่ตามอืมกะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายมาถ่ายมาอัปเดตให้ดูพี่น้อง ว่านี่ วันนี้วันที่ สามพฤศจิกานี่ ผลงานของการตัดใบข้าววันที่สามกันยายน ก็ผลงานก็ประมาณนี้พี่น้อง ฮวงข้าวเฮ็ดกล้วยสู้อยู่นี่โอ้ยบ่มีหญ้าปนสักเส้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อืม ก็สำหรับใครที่คอมเมนต์มาบอกว่าไอ้ ตัดใบข้าวเดือนกันยาฮวงมันสิจะรอจะแลกะมันบ่จะรอจะแลเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราบำรุงได้เออแต่ถ้าคุณบำรุงบ่ได้เนี่ยค่าจะรอจะแลอยู่แล้ว อืมก็ย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้องย้ำอีกเทื่อนึงคิดจะตัดใบข้าวเดือนกันยายนนี่ หนึ่งต้องบำรุงให้ได้สองน้ำคุณต้องพร้อม สามนี่ลำต้นข้าวเนี่ยคุณต้องบำรุงให้มันใหญ่ๆไว้ก่อนเลย อืมโอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม